หลักการที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็จะเกี่ยว ต่อเนื่อง กับหลักการที่ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด เป็นการ ละทิ้งความบาปนะครับ เมื่อเราละทิ้งความบาป ก็จะต้องสวมใส่ ทันทีนะครับ เป็นการสวมใส่ เมื่อคุณสวมใส่ความประพฤติที่ชอบธรรมนะครับ ใน สองทิโมธีบทที่สองข้อที่ยี่สิบสอง ดังนั้นท่านจงหลีกหนีหลีกหนีเสียจากราคะตัณหาของคนหนุ่ม และจงใฝ่ใจในทางธรรมในความเชื่อ ความรักและสันติสุข ร่วมกับผู้ที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์ ในพระธรรมทิตัสบทที่สองข้อที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าได้ปรากฏแล้วเพื่อช่วยคนทั้งปวงให้รอด สอนให้เราละทิ้งความอธรรม และโลกียตัณหา และดำเนินชีวิตอยู่ใน ยุคนี้อย่าง มีสติสัมปชัญญะ สัตย์ซื่อ สุจริต และตามคลองธรรม โดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับลำดับต่อไป โดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คาลาเตียบทที่ห้าข้อที่สิบหก แต่ข้าพเจ้าขอบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ อย่าตอบสนองความต้องการของเนื้อหนัง เอเฟซัสบทที่สามข้อสิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานกำลัง เรี่ยวแรงมากฝ่ายจิตใจแก่ท่าน โดยเดชพระวิญญาณของพระองค์ตามความไพบูลย์แห่ง พระสิริของพระองค์ บทที่ห้าข้อที่สิบแปด และอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคน แต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณ ลำดับต่อไปคุณจะสรรเสริญพระเจ้าคุณจะสรรเสริญพระเจ้าหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบข้อที่สามสิบเอ็ดเหตุฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายรับประทาน จะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตามจงกระทำเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ด ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดจะพูดก็ให้กล่าวเหมือนหนึ่งกล่าว พระภาษิตของพระเจ้าถ้าคนใดจะกระทำการบริการ ก็จงให้การบริการตามกำลังซึ่งพระเจ้าทรงโปรด ประทาน เพื่อว่าพระเจ้าจะทรงได้รับเกียรติในการทั้งปวงโดยทางพระเยซูคริสต์ พระสิริและไอสวรรยานุภาพ จงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจอาเมน ลำดับต่อไปเป็นการสำแดงความรักของคุณต่อพระเจ้า สำแดงความรักของคุณที่มีต่อพระเจ้า เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบข้อที่สิบสอง ดูก่อนคนอิสราเอล พระเยโฮวาห์พระเจ้า ทรงดูก่อนคนอิสราเอล พระเยโฮวาห์พระเจ้า ทรงประสงค์ให้ท่านกระทำอย่างไร คือให้ยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพระองค์ และให้รักพระองค์และปฏิบัติพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านด้วยสุดจิตสุดใจของท่านทั้งหลาย มัทธิวบทที่สองข้อที่สามสิบเจ็ด พระเยซูทรงตอบเขาว่าจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้า หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สาม เพราะนี่แหละเป็นความรักต่อพระเจ้าคือที่เราทั้งหลายประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ และพระบัญญัติของพระองค์นั้นไม่เป็นภาระ สอง ยอห์นบทที่หนึ่งข้อหก และความรักนั้นก็คือการที่เราทั้งหลายประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ ตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เริ่มแรก เพื่อท่านทั้งหลายจะประพฤติตาม และได้ทำทุกอย่าง และได้ทำทุกสิ่งให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า และได้ทำทุกสิ่งให้เป็นที่พอพระทัยพระองค์ สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่เจ็ด เหตุฉะนั้นเราตั้งเป้าของเราว่าจะอยู่ในกายนี้ก็ดี หรือไม่อยู่ก็ดี เราก็กระทำตัวให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบ เพื่อท่านทั้งหลายจะประพฤติอย่างที่สมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นคนและทำตนให้เป็นที่ชอบพระทัยพระองค์ และทำตนให้เป็นที่ชอบพระทัยพระองค์ให้เกิดผลในการดีทุกอย่าง และจำเริญขึ้นในความรู้ถึงพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ